เออทำรีวิวนะคะลดต้นแขนโดยทาครีม manami body firming cream แล้วก็พัน wrap ทิ้งไว้สี่ชั่วโมงให้ดูนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะนี่นะคะเอจะวัดต้นแขนน้องเขาไว้ก่อนว่าก่อนที่เราจะ wrap เนี่ยต้นแขนเขาเท่าไหร่ อ่ะ ตำแหน่งนี้เนาะ อุ้ยเอาเป็นเซนดีกว่าจะได้เห็นชัดๆสายวัดมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยเห็น หยิบสายวัดเส้นนี้มามันไม่เห็นตัวเลขว่า ชัดๆว่ามันเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บ แขนก็ใหญ่จริงอะไรจริงเนาะ อ่ะ รอบต้นแขนน้องเขานะคะนี่ค่ะ สามสิบ สามสิบห้าครึ่งก็ตีซะว่า ตีซะสามสิบห้าแล้วกันนะในสามสิบแล้วก็ห้าตีว่าสามสิบห้าแล้วกันค่ะอ่ะสังเกตเลยนะคะน้องเขาเนี่ยเนี่ยเนื้อจะนิ่มๆเละๆเหลวๆไอ้ตรงผิวไม่ firm ไม่กระชับเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยหลังหลังจากเราพัน wrap ทิ้งไว้สี่ชั่วโมงจะเห็นได้เลยว่าสัดส่วนจะเล็กของแขนเนี่ยจะเล็กลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่นะคะทาครีมตัวนี้ ทาบางๆก็พอค่ะไม่ต้องทาเยอะหรอก แค่นี้เองเอบีบมาแค่นี้กับแขนใหญ่ๆของน้องเขาใช้ครีมแค่นี้เองนะคะ อ่ะทาเลย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยค่ะทาให้ทั่วตรงต้นแขนอยากลดตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกก้นอะไรลดได้หมดเห็นผลตั้งแต่หลอดแรกที่ใช้ถ้าใช้แต่อยากให้ใช้ต่อเนื่องเนอะหลอดที่สองหลอดที่สาม นี่เห็นผลชัดเจนถ้าได้สัดส่วนที่พอใจเนี่ยสามารถหยุดใช้ได้เลยอย่างเอเนี่ยต้นแขนต้นขาเอเล็กมากแล้วเอทามาประมาณก็เกือบปีนึงอะค่ะแต่เอหยุดทาต้นแขนต้นขาเนี่ยตั้งแต่ตอนโดชิได้ห้าเดือนเนาะ อืมเอก็หยุดทาแล้วเพราะว่าเอได้สัดส่วนที่พอใจแล้วอะค่ะคือได้สัดส่วนที่พอใจก็หยุดทาได้เลย อ่าแต่ตรงหน้าท้องนี่เองทาทุกวันนะคะเพราะว่าเอกินเยอะมากขอฉีกเลยแล้วกันปึ๊บ อ่า นี่แล้วก็พันแรกไว้ แค่นี้เอง พันจะถามเออลูกค้าถามเยอะมากว่าพันแน่นพันอะไรยังไงก็คือพันพันไม่ต้องแน่นมากค่ะก็พันแค่ให้มันอยู่เพื่อไงแรปมันก็อยู่แต่แนะนำว่าอยากให้ใช้แรปอะม้วนยาวๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสักพักนึงมันจะห่อตัวถ้าใช้แรปม้วนยาวๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะหดขึ้นมาในเออจะถึงตรงต้นแขนที่เราต้องการลดตรงนั้นพอดีนะคะที่เราทาเมื่อกี้นี้อ่ะเดี๋ยวมาคอยดูกันสี่ชั่วโมงเรามาวัดรอบแขนน้องกันนะคะว่ารอบแขนเขาจะเหลือเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้นี้สามสิบห้าเซนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจากผลที่เราทาครีมแล้วก็พันแรปที่ต้นแขนน้องเขาทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะผลจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแรปดูเลยเมื่อเช้านี้ต้นแขนน้องค่ะวัดได้สามสิบห้าเซนแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้จะเหลือ กี่เส้นลดหรือไม่ลด ปึ๊บนี่ เอาออกแล้ว เป็นรอยแรกเชียว อ่ะ ต้นแขนของน้องเขาตอนนี้ เมื่อเช้าที่ไอขีดปากกาไว้นิดนึงนะคะทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้อ่ะรอยตรงนี้สีฟ้าๆเนี่ยแต่มันจางลงไปแล้วว่าเขียนไว้ว่าเลขที่แขนเขาอะคือสามสิบห้าเซน เดี๋ยวดูกันว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะคะฟึบ อ่ะลดไปแล้วหนึ่งเซน <laughs> เหลือสามสิบสี่เซนนะคะตอนนี้ต้นแขนของน้องเขาหนึ่งเออสี่ชั่วโมงผ่านไปหลังจากการหลังจากการที่เราทาครีมแล้วพันแล้วหายไปแล้วหนึ่งเซนค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะหรือสาวท่านใดที่ต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะมีแรปแล้วก็มีครีมทำทุกวันเห็นผลไวแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ